แล้วทีนี้มันไปโยงใส่กันได้ยังไง โอ้เราตรวจเบิ่ง โอ้ ผู้ใดก่อนหมู่ อีนี่เห็นปะ บัญชีเงินฝาก Facebook โอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวรหัสอะไรก็ช่างไอ้ห่ามึงจะส่งมาแบบ ยังไงยังไงก็ช่าง ถอยไป ว่าเงินทั้งนั้นแหละที่ส่งมาให้อะ แล้วเงินแต่ละคนมึงคิดว่าใครน่ะ กูถามจริง Facebook ทำอะไรเอา อ่ะที่ว่ามึงเรียนมาเอา กูเป็นคนแรกของประเทศไทยนั่นน่ะ นั่งเว้าอยู่นี่ 701/28 ที่ว่าเป็นไอซีเนี่ย ฮะ มึงตอบพวกกูมาเด้ มึงตอบกูมาเด้กูชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม มึงตอบลงไปเลยกูถามมึงก่อนเอา